สวัสดีค่ะ พบกับ Channel ZoneGus LifeOnTheWorld มีคนบอกเอาไว้ว่า หากอยากให้โลกของเราน่าอยู่ เราต้องรู้จักแบ่งปัน เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ และช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ไม่จำเป็นว่าจะต้องช่วยเหลือเฉพาะมนุษย์ด้วยกันเท่านั้น แต่สำหรับสัตว์ที่ถือได้ว่าเป็นเพื่อนร่วมโลกของเราก็เช่นกันค่ะ และในคลิปนี้นะคะ แอดก็เลยรวบรวมเรื่องราวของการช่วยเหลือสัตว์ของเหล่ามนุษย์ที่มีเมตตา ซึ่งจะทำให้เราได้รู้ว่าโลกนี้จะน่าอยู่มากขึ้นสักขนาดไหน ถ้าเราต่างมีจิตใจที่เอื้อเฟื้อและช่วยเหลือกันค่ะ ช่วยเหลือกุ้ง lobster พูดถึงกุ้ง lobster แล้วสำหรับหลายๆคนนะคะที่ได้ยินอาจจะถึงกับน้ำลายไหล แต่ทว่าพระสงฆ์นะคะจากรัฐ Prince Edward Island จากแคนาดาเหล่านี้ท่านนะคะได้ช่วยกันไถ่ชีวิต lobster จากมื้ออาหารตามร้านต่างๆ บริเวณรอบๆเกาะเพื่อนำไปปล่อยลงมหาสมุทรนั่นเองล่ะค่ะ ซึ่งพวกท่านนะคะใช้เงินไปกว่า หกร้อย ปอนด์เพื่อไถ่ชีวิตของกุ้ง lobster เหล่านี้ ซึ่งถ้าคิดเป็นเงินไทยในตอนนี้นะคะ ก็น่าจะตกอยู่ที่ราวๆ สองหมื่นสี่พันหกร้อย บาทนั่นเอง ซึ่งจุดประสงค์หลักๆนะคะ ก็เพื่อที่จะปลูกฝังความรักความเมตตาต่อผู้อื่น ซึ่งชาวประมงท้องถิ่นนะคะ ก็ได้แนะนำสถานที่ที่ดีที่เหมาะแก่การปล่อย lobster เพื่อไม่ให้พวกมันนั้นโดนจับขึ้นมาได้อีกนั่นเองล่ะค่ะ นับว่าโชคดีของกุ้งเหล่านี้จริงๆนะคะ ช่วยเหลือลูกสุนัขจากไฟไหม้ เรื่องราวชวนซาบซึ้งใจของบิลลิลเลอร์ นักดับเพลิงนะคะ ชาวอเมริกัน ที่บังเอิญได้เข้าไปเจอกับเหตุการณ์ไฟไหม้ ระหว่างทางที่เขาเนี่ยกำลังจะกลับบ้าน ซึ่งในกองเพลิงนั่นเองนะคะ เขาได้เจอกับภาพของสุนัขแม่ลูกอ่อน ที่กำลังวิ่งหนีเอาตัวรอดอย่างทุลักทุเล แต่ทว่ามีลูกสุนัขอยู่ตัวหนึ่งนะคะ ที่ติดอยู่ในกองเพลิง ท่ามกลางผนังที่กำลังร่วงหล่นลงมา ทันทีที่กองกำลังเสริมของนักดับเพลิงมาถึง บิลก็ไม่รอช้ารีบกระโดดเข้าไปช่วยเหลือลูกสุนัขตัวน้อยไว้ทันที สุนัขตัวน้อยนะคะ อยู่ในสภาพสุดแสนสาหัส มันเต็มไปด้วยบาดแผลจากไฟไหม้กว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ และนอนแน่นิ่งไม่หายใจ บิลนะคะ พยายามที่จะผายปอดจนมันฟื้นขึ้นมา และก็รีบนำเจ้าหมาน้อยส่งโรงพยาบาลทันที แต่ทว่าน้องหมาที่โชคร้าย มันกลับกลายเป็นหมากำพร้า เพียงเพราะเจ้าของเดิมนั้นนะคะ แบกรับค่ารักษาเอาไว้ไม่ไหว ก็เลยทิ้งมันเอาไว้ ซึ่งเมื่อบินเข้ามาเยี่ยมแล้วก็ดูอาการเมื่อทราบว่าเจ้าตูบน้อยนะคะ กลายเป็นหมากำพร้า เขาก็เลยรับมันไปเลี้ยง จึงทำให้ทางสัตวแพทย์เองนะคะ ไม่คิดค่ารักษากับบินแต่อย่างใด เพื่อเป็นการตอบแทนนะคะ ที่บินนั้นมีความเมตตาต่อเจ้าตูบน้อย จนในที่สุดบิลก็ได้ฝึกฝนให้เจ้าตูบน้อย กลายเป็นน้องหมานักดับเพลิง ผู้ที่เต็มเปี่ยมนะคะ ไปด้วยความเก่งกาจ จนได้รับเหรียญกล้าหาญอีกด้วยล่ะค่ะ และเขานะคะ ตั้งชื่อให้กับมันใหม่ว่าเจ้าแจ็ค ตูบน้อยเริ่มต้นชีวิตใหม่กับเจ้านายคนใหม่ที่รักมันด้วยหัวใจ และเขาทั้งคู่นะคะ ก็ทำหน้าที่เป็นนักดับเพลิงออกมาได้ดีอีกด้วยล่ะค่ะ เรียกได้ว่าดีใจแทนเจ้าแจ็คจริงๆนะคะ ช่วยเหลือหมาน้อยกลางทะเล ระหว่างทางนะคะที่ครอบครัวของเจนนี่วิลคอกได้แล่นเรือสำราญเพื่อพักผ่อนในช่วงวันหยุดซึ่งเป็นเส้นทางบริเวณกลางทะเลสาบมิชิแกนที่อยู่ไกลจากชายฝั่งออกไปราวๆหกกิโลเมตรพวกเขาสังเกตเห็นวัตถุบางอย่างลอยอยู่กลางทะเลซึ่งเมื่อขับเรือเข้าไปใกล้ก็พบว่ามันเป็นสุนัขตัวน้อยที่พยายามว่ายน้ำเพื่อเอาชีวิตรอดอย่างน่าสงสารเธอนะคะตัดสินใจกระโดดน้ำลงไปช่วยหมาน้อยมีท่าทีเศร้าสร้อยคอยมองหาเจ้านายของมันอยู่ตลอดเวลาและเมื่อขึ้นฝั่งมานะคะพวกเขาก็รีบนำมันไปหาสัตวแพทย์ซึ่งนับว่าโชคดีมากๆเลยล่ะค่ะสุนัขตัวนี้นะคะได้ฝังไมโครชิปเอาไว้โดยเจ้าของสุนัขตัวนี้เป็นสามีภรรยาที่ได้พาน้องหมานั่งเรือไปด้วยและสุนัขเกิดพลัดตกระหว่างทางบวกกับคลื่นลมแรงทำให้พวกเขาพลัดหลงกันและเมื่อขึ้นถึงฝั่งนะคะพวกเขาก็รีบแจ้งยามชายฝั่งให้ช่วยกันตามหาสุนัขที่พวกเขารักอย่างบ้าคลั่งเลยล่ะค่ะซึ่งพวกเขารู้สึกขอบคุณครอบครัวของวิลค็อกที่ได้ช่วยน้องหมาของเขาเอาไว้ซึ่งนับว่าโชคดีมากๆเลยนะคะที่มันได้เจอกับครอบครัวของวิลค็อกซึ่งไม่เช่นนั้นแล้วก็มันอาจจะหมดแรงและจมน้ำตายหรือไม่นะคะก็อาจจะตกเป็นเหยื่อของปลาเพชฌฆาตไปแล้วก็ได้นะคะ ช่วยเหลือลูกแมวน้อยจากศูนย์พักพิง เรื่องราวนะคะของแมวน้อยที่มีชื่อว่าโรมิโอผู้ที่เกิดมาพร้อมกับความผิดปกติที่ทำให้มันนั้นดูน่ารักน้อยกว่าแมวตัวอื่นๆแต่ถึงอย่างนั้นโรมิโอเองก็มีนิสัยที่ร่าเริงสดใสและขี้เล่นไม่แพ้กับแมวปกติทั่วไปแต่ทว่าคงไม่มีอะไรน่าเศร้าไปกว่าการที่เจ้าเหมียวน้อยถูกมองข้ามนับครั้งไม่ถ้วนจากคนนะคะที่ปฏิเสธจะรับมันไปเลี้ยงเพียงเพราะคำว่ามันน่ารักน้อยเกินไปซึ่งดูเหมือนว่ามันเองก็รับรู้ได้เช่นกันนะคะโรมิโอเริ่มชินกับการที่ไม่มีใครต้องการและมันคงคิดว่ายังไงมันก็คงจะหาบ้านไม่ได้แต่แล้ววันหนึ่งโชคก็เข้าข้างโรมิโอเมื่อมันนะคะได้ถูกพาไปยังบ้านหลังใหม่ที่พร้อมจะดูแลและต้อนรับมันด้วยความรักโรมิโอใช้ชีวิตอย่างมีความสุขและเต็มไปด้วยความสนุกสนานในบ้านหลังใหม่ซึ่งมันได้รับการดูแลและเอาใจใส่เป็นอย่างดีและนับว่าเป็นโชคดีของโรมิโอมากๆเลยนะคะที่มันได้เจอกับคนที่รักในแบบที่มันเป็นซึ่งเรื่องนี้ก็ทำให้เราได้รู้ว่าการที่เราตัดสินคนเพียงแค่จากรูปลักษณ์ภายนอกนั้นมันคือสิ่งที่ผิดเพราะคนเรานั้นนะคะแท้จริงแล้วต้องดูกันลึกๆเข้าไปให้ถึงจิตใจนั่นแหละค่ะคือสิ่งสำคัญที่สุดเพราะบางครั้งการที่คุณตัดสินใจคนที่ภายนอกคุณอาจทำให้คนดีๆต้องเสียใจก็ได้นะคะ ช่วยเหลือสุนัขที่ถูกนำไปทำเป็นอาหาร แน่นอนนะคะว่าสำหรับคนรักสุนัขที่พวกมันมีทั้งความน่ารักและก็ความซื่อสัตย์ต่อผู้เป็นเจ้าของ เมื่อได้ยินเรื่องราวของการทารุณกรรมสัตว์ด้วยการจับพวกมันไปทำเป็นอาหารแล้วแล้วก็คงไม่มีใครที่ไม่สะเทือนใจ และทนรับฟังกับข่าวเหล่านี้แทบไม่ไหวใช่ไหมล่ะคะ แน่นอนค่ะว่าปัจจุบันก็ยังคงมีการนิยมบริโภคเนื้อสุนัขกันอยู่ และบางที่ถึงกับแอบเลี้ยงพวกมันเพื่อนำมาขายเป็นอาหารกันเลยก็มี แต่สำหรับหญิงสาวชาวเกาหลีใต้วัย หกสิบ กว่าปี อย่างจองมยองซุกคนนี้ ตลอดระยะเวลานะคะกว่า ยี่สิบหก ปีที่ผ่านมา เธออุทิศตัวเองเพื่อช่วยชีวิตสุนัขที่ถูกขายให้กับร้านอาหารมาโดยตลอด และตอนนี้เธอก็ช่วยพวกมันนะคะเอาไว้ได้กว่า สองร้อย ตัว ถึงแม้ใครนะคะจะมองว่าเธอบ้า แต่ทุกวันนี้เธอบอกว่าเธอรู้สึกมีความสุขที่เห็นสุนัขเหล่านี้มีชีวิตที่ดี ทั้งนี้นะคะ ปัจจุบันยังมีสุนัขจำนวนไม่น้อย ที่ถูกฆ่าเพื่อนำไปทำเป็นอาหาร โดยผู้ที่ทานเนื้อสุนัขส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนรุ่นเก่า ส่วนคนรุ่นใหม่นั้นจะนิยมนำสุนัขมาเลี้ยง จึงไม่คิดที่จะทานพวกมัน เพราะมองว่ามันคือสัตว์เลี้ยงที่แสนน่ารักและซื่อสัตย์นั่นเองล่ะค่ะ ช่วยน้องหมาติดอยู่ในรถ เหตุการณ์นี้นะคะเกิดขึ้นที่แคนาดา ซึ่งเป็นบริเวณลานจอดรถของงานเทศกาลในเมืองแกรน โดยมีคนเห็นว่ามีน้องหมาตัวหนึ่งที่อยู่ในรถ ซึ่งมีท่าทางตื่นกลัว และเดินกลับไปกลับมาอยู่สักพักหนึ่งแล้ว ซึ่งรถคันดังกล่าวนะคะ จอดไว้ท่ามกลางแดดที่ร้อนจัด ซึ่งก็ได้มีคนแนะนำว่าให้ทุบกระจกเพื่อช่วยน้องหมาก่อนที่มันจะตาย แต่ก็ไม่มีใครกล้าทำค่ะ เพราะรถคันดังกล่าวนะคะ เป็นรถ บี เอ็ม ดับเบิลยู จนกระทั่งชายคนนี้นะคะมาเห็นเข้า เขาจึงรีบช่วยน้องหมาตัวนี้อย่างไม่รีรอ โดยเขาพยายามใช้หินทุบกระจกให้แตก หลังจากที่เขานะคะพยายามอยู่สักพัก ในที่สุดกระจกก็แตกออก และสามารถช่วยน้องหมาออกมาได้อย่างปลอดภัย ซึ่งคาดกันว่าเจ้าของรถนะคะ น่าจะจอดรถทิ้งเอาไว้ แล้วก็ไปเดินเล่นอยู่ในงาน ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ไม่สามารถตั้งข้อหากับเจ้าของสุนัขได้ เพราะไม่สามารถตรวจสอบได้ว่าสุนัขตัวนี้ถูกทิ้งไว้นานแค่ไหน และเจ้าของรถเองนะคะ ก็ไม่ได้เอาผิดกับฮีโร่ของเจ้าตูบน้อยแต่อย่างใด แถมคุณตำรวจก็ยังแนะนำอีกว่าทางที่ดีควรจะเรียกหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อจะได้หาวิธีช่วยที่บางครั้งก็ไม่จำเป็นจะต้องถึงกับต้องทำลายทรัพย์สินแบบนี้นั่นเองล่ะค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ แค่เพียงหยิบยื่นความรักให้กัน เพียงแค่นี้ก็รู้สึกอิ่มเอมหัวใจทั้งผู้ให้และผู้รับ ซึ่งทำให้เราได้รู้ว่าความสุขไม่จำเป็นจะต้องทำบุญด้วยเงินเยอะแยะมากมาย เพียงแค่เริ่มจากการเป็นผู้ให้ และเรานะคะก็จะได้เป็นผู้รับที่เต็มไปด้วยความสุขและรอยยิ้มนั่นเองล่ะค่ะ หากว่าชื่นชอบคลิปนี้นะคะ แอดก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ คลิปนี้ลาไปก่อน เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ